จับตาพายุทวีกำลัง โซนร้อนดานัทมาแล้ว ส่งอิทธิพลถึงไทย จัดฝนหนักชุดใหญ่กระหน่ำ อัปเดตสภาพอากาศล่าสุดตั้งแต่วันนี้ 6-18 กรกฎาคม รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลทั้งหมดจากคลิปได้เลยครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 6 กรกฎาคมครับ เมื่อวันที่ผ่านมาทางบ้านของพี่น้องเป็นอย่างไรกันบ้างครับ มีฝนตกชุกตกหนักลงไปตามการคาดการณ์ไหมครับ ส่วนพื้นที่ใดที่ยังไม่มีฝนก็มาลุ้นกันต่อไปแบบยาวๆครับ เพราะว่าจากการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ ECMWF ครับตั้งแต่วันนี้ 6-18 กรกฎาคมครับ ก็พบว่าในวันนี้และพรุ่งนี้ครับ 6-7 กรกฎาคม การกระจายของฝนก็ยังคงมีได้อย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือบนอีสานบน ส่วนบริเวณภาคอีสานตอนกลางถึงตอนล่างนะครับ รวมทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล แล้วก็บริเวณภาคตะวันออกครับ ก็ยังคงมีโอกาสเจอฝนตกได้บางพื้นที่ แต่การกระจายของฝนนั้นก็จะไม่สม่ำเสมอเท่าไหร่นะครับ มีทั้งตกชุกตกเบาบางนะครับ สลับกันไปในแต่ละพื้นที่ แต่พื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังในเรื่องของฝนตกสะสมครับ ก็คือทางด้านบริเวณภาคเหนือตอนบนนะครับ รวมถึงบริเวณอีสานตอนบน ยังคงเป็นพื้นที่เดิมๆที่มีฝนตกไปในช่วงที่ผ่านมานั่นแหละครับ เนื่องจากเป็นพื้นที่ใกล้กับปัจจัยในร่องมรสุมครับ ดังนั้นครับสิ่งที่ต้องเตรียมตัวรับมือก็คือในเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับ เพราะว่าจากการที่ฝนตกชุกในช่วงที่ผ่านมา ส่งผลทำให้ดินนั้นอิ่มตัวครับ แม้ว่าปริมาณฝนจะตกไม่หนักไม่ชุกมาก ก็มีโอกาสท่วมได้ครับ ส่วนบริเวณภาคใต้ครับ ยังคงเน้นฝั่งอันดามันเป็นหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นทางจังหวัดระนองพังงาหรือว่าภูเก็ตครับ ก็ยังคงมีโอกาสเจอฝนกระหน่ำได้อย่างต่อเนื่อง ส่วนบริเวณภาคตะวันออกก็เน้นบริเวณชายฝั่งครับ บริเวณจังหวัดจันทบุรีตราดเป็นหลักครับ แล้วก็ในช่วงต่อมาครับ 8-9 กรกฎาคม ฝนก็ยังคงน้อยอยู่บริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับ แต่ฝนส่วนใหญ่นั้นจะเกิดขึ้นบริเวณภาคเหนือและก็บริเวณภาคอีสานตอนบนครับ และก็ในช่วงวันที่ 10 ถึง 12 กรกฎาคมนะครับ ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้น เนื่องมาจากพายุที่ทวีกำลังขึ้นล่าสุดเป็นพายุโซนร้อนนะครับที่ชื่อว่าดานัทซึ่งจากข้อมูลณขณะนี้ครับก็เป็นพายุลูกที่ 4 ของปีนี้ จากการนับจำนวนพายุของ RSMC โตเกียวของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งดานัทนี้ก็หมายถึงประสบการณ์และความรู้สึกนะครับ โดยตั้งชื่อจากประเทศฟิลิปปินส์มีทิศทางเคลื่อนที่ไปทางด้านตะวันตกค่อนไปทางทิศเหนืออย่างช้าๆนะครับ มีเส้นทางขึ้นไปบริเวณเกาะไต้หวัน ไม่ได้มีทิศทางเข้าสู่ประเทศไทยแต่อย่างใดครับ จึงไม่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทย เพียงแต่จะเป็นตัวเหนี่ยวนำนะครับ ส่งผลทำให้มรสุมปกคลุมไทยนั้นแรงขึ้นอีกครับ ทำให้มีฝนชุกกระหน่ำประเทศไทยอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะในช่วง 10 ถึง 12 กรกฎาคมนี้ ฝนที่เกิดขึ้นก็จะเป็นอิทธิพลทางอ้อมจากพายุโซนร้อนดานัทนั่นเองครับ และก็หลังจากนั้นครับในช่วง 13 ถึง 18 กรกฎาคมนะครับหลายพื้นที่ฝนก็จะลดน้อยเบาบางลง แต่ก็ยังคงตกหนักได้เป็นบริเวณพื้นที่เดิมๆครับภาคเหนือภาคอีสานตอนบนเหมือนเดิมครับตอนนี้พี่น้องบริเวณพื้นที่ภาคเหนือบนอีสานบนก็เริ่มบ่นแล้วครับเพราะว่าฝนตกชุกตลอดครับส่งผลทำให้การทำมาหากินนั้นยากลำบากนะครับก็หวังว่าฝนจะลงไปตกพื้นที่ที่ยังแล้งฝนอยู่ณขณะนี้ หากฝนไม่ตกต่อเนื่องประมาณอีก 1-2 อาทิตย์นี้พี่น้องชาวไร่ชาวนาก็จะได้แห่นางแมวแล้วนะครับฝากไปถึงท่านพระพิรุณด้วยนะครับ ทั้งหมดคือการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ ECMWF ครับ ต่อมามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศในทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับตั้งแต่วันนี้ถึง 11 กรกฎาคมครับสำหรับในวันนี้ครับ 6 กรกฎาคมรวมถึงวันที่ 10 และก็ 11 กรกฎาคมนะครับ ในช่วง 3 วันนี้ ลักษณะอากาศจะคล้ายกันนะครับก็คือบริเวณภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็บริเวณภาคตะวันออกจะมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง ในขณะที่ประเทศไทยนั้นจะมีฝนตกหนักเป็นบางพื้นที่เนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำพัดปกคลุมอยู่บริเวณประเทศเวียดนามตอนบนนะครับประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมอยู่ทางด้านทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็บริเวณอ่าวไทยนั้นมีกำลังแรงขึ้นอีกครับส่วนในช่วงวันที่ 7-9 กรกฎาคมนะครับ ประเทศไทยก็จะมีฝนลดลงบ้างนะครับแต่ก็ยังคงมีโอกาสเจอฝนตกหนักได้บางแห่ง ทั้งนี้ก็เนื่องมาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ก็ยังคงพัดปกคลุมอยู่ประเทศไทยแล้วก็บริเวณอ่าวไทยนะครับแต่ก็จะมีกำลังอ่อนลงเป็นระดับปานกลางนะครับ สำหรับคลื่นลมทางด้านทะเลอันดามันและก็บริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังปานกลางโดยทางด้านทะเลอันดามันตอนบนตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมา มีคลื่นสูงประมาณ2เมตรส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและก็บริเวณอ่าวไทยตอนบนทะเลก็จะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตร ทั้งหมดคือข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ ต่อมามาดูแนวโน้มสภาพอากาศและก็ปริมาณฝนในวันนี้ครับ 6 กรกฎาคมครับ ในวันนี้ก็ยังคงเป็นอีกวันที่ยังคงมีฝนชุกอยู่นะครับโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นฝนกระหน่ำได้ทั่วทั้งภูมิภาคนะครับ บริเวณภาคอีสานยังคงเน้นหนักๆบริเวณพื้นที่ตอนบนแต่การกระจายของฝนก็มีโอกาสลุ้นได้ทั่วทั้งภูมิภาค ภาคกลางภาคตะวันออกครับวันนี้ฝนเพิ่มขึ้นครับก็มีโอกาสลุ้นในหลายจังหวัดในหลายพื้นที่ครับ ภาคใต้ครับยังคงเน้นชุกทางด้านตะวันตกเป็นหลักมาติดตามรายละเอียดตามภูมิภาคกันเลยครับ เริ่มจากทางภาคเหนือครับในวันนี้บริเวณภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้ค่อนข้างมากครับ อยู่ที่ประมาณ60-70% ของพื้นที่มีฝนตกหนักเป็นบางแห่งนะครับวันนี้ก็แจ้งเตือนได้ทั่วทั้งภูมิภาคครับตั้งแต่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่เชียงรายพะเยาลำพูนลำปางน่านแพร่ อุตรดิตถ์ตากสุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรแล้วก็เพชรบูรณ์นะครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดครับ 31-34 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคอีสานครับ ในวันนี้บริเวณภาคอีสานมีฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้ครับอยู่ที่ประมาณ40%ถึง60%ของพื้นที่ มีฝนตกหนักเป็นบางแห่งครับทางด้านจังหวัดเลยหนองคาย บึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานี สกลนครนครพนมมุกดาหารร้อยเอ็ด ยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษและอุบลราชธานีครับส่วนพื้นที่อื่นๆครับก็มีโอกาสลุ้นปริมาณเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านจังหวัดชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับอุณหภูมิสูงสุด 31 ถึง 34 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคกลางครับในวันนี้บริเวณภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณ40%ถึง 60%ของพื้นที่ อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งครับวันนี้ก็แจ้งเตือนทางด้านจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทกาญจนบุรีลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยารวมทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลนะครับโดยอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคตะวันออกครับในวันนี้บริเวณภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้ครับอยู่ที่ประมาณ40%ถึง 60%ของพื้นที่ อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งครับวันนี้ก็แจ้งเตือนทางด้านจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีระยองจันทบุรีและก็ตราดครับอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ ลงไปทางภาคใต้ครับ สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้ครับจะมีฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณ30-40 ของพื้นที่ มีลุ้นครับบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและก็สุราษฎร์ธานีครับ โดยอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างจากฝั่งคลื่นจะสูง 1-2 เมตรส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ และก็สุดท้ายทางภาคใต้ด้านตะวันตกครับวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นฝนได้อยู่ที่ประมาณ40%ถึง 60% ของพื้นที่ มีลุ้นครับตั้งแต่ทางด้านจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตแล้วก็กระบี่ครับโดยอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ 30-34 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะพัดด้วยความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปนะครับลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรแล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลทุกวันทันทุกเหตุการณ์กับเช็คก่อนร้อนฝนนะครับสวัสดีครับ